ครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ยุงนะครับ ผมยุงครับโอ้วันนี้นะครับ ผมก็ หลังจากที่ซุ่มเล่นเกมนี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ เก็บสะสมนะครับ ตั๋ว สุ่มนะครับ เฮ้ยตั๋วสุ่มกาชาเกมนี้นะครับ สุ่มตัวละครนะครับ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นตัว ไอ ดี รองผมนะครับ ก็ อันนี้ไม่ได้เติมไม่ได้เติมนะครับ เพราะว่าเป็นสายฟรีครับ เห็นไหมครับ เพชรผมเก็บ อย่างเดียวครับ ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ มันจะมีกิจกรรมเนี่ย ไอ้สุ่ม สุ่มพิเศษนะครับ อ่ะ มีตัวเพิ่มโอกาสได้รับตัว S นะครับ ตามในรูปนะครับ อะไรวะ โต โตโก คิ้วป้ายนะครับ โตโกคิ้วป้ายเหรอ พี่อินซีนะครับ แล้วก็ ลูกเนนนะครับ อ่าครับ เราอีกตัวหนึ่งอ่านไม่ทันเมื่อกี้โอเค อ่า อันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสุ่ม อ่า นี่ฮะ สุ่มฟรีนะครับ มันเพิ่งรวมเซิร์ฟมาครับ เซิร์ฟผม ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสิบสองนะครับ ไปรวมกับเซิร์ฟสิบเอ็ดครับ งานเข้าครับ อุ้ย แต่ละคนพลังมหาศาลทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ถ้าไปรวมกับ ถ้าไปรวมกับเซิร์ฟสิบแปดน่าจะดีนะครับ <laughs> เออครับ มารวมนี้กับผมก็ ยับสิครับ โอเค อันนี้สุ่ม สุ่มฟรีครับ ผมจะสุ่มแบบพิเศษให้ดูนะครับ ว่ามันจะไม่ได้นะครับ ถ้าสุ่มพิเศษเนี่ยจะไม่ได้ ไอกิจกรรมสุ่มฟรีนะครับ อ่า เห็นไหม ศูนย์ทับห้าเหมือนเดิมครับ มัน มันจะต้องสุ่ม อ่า แบบปกตินะครับ ห้า ห้าครั้งแบบปกติ แล้วก็พอหมดกิจกรรมเนี่ย มันก็จะคืน ไอ้ก้อนทองกลับมาให้เรานะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็คือผมสุ่มฟรีไปห้ารอบครับ แต่ว่า อ่า ต้องมี ก้อนทองสะสมอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็สะสมมาประมาณ สิบสามสิบสี่ วันเนี่ยฮะ อ่า อุ้ย สีทองครับมาเลยครับ ตัวอะไรมาครับเนี่ย โอ้ หลวง หลวงพี่ครับ หลวงพี่มาเองครับ นี่ อันนี้ผมก็น่ารู้สึกจะใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมฮะ หนึ่งทับห้านะครับ อ่า หนึ่งทับห้าแล้ว คืนกำไรนะครับ ก็คือคืนกลับมา ห้าร้อยหกสิบ นะครับ เมื่อ เมื่อจบกิจกรรมนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มให้หมดเลยครับ ห้ารอบครับ อ่า สุ่มไปเลยครับ เนี่ยกดซื้อทีละอันครับ เพื่อความลุ้นครับว่าจะได้ตัวอะไรครับ ฟึบ อื้อหือ ไม่มีตัวสีส้มนะครับ ไม่มีตัว S นะครับ โอ้ย A สองตัวครับ อ่า ไม่มีครับนะสองครับ โอเค อีกไปต่อครับ ไปต่ออีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บเปิดประตูป้าบก็ให้ครับ อือหือสีส้มมาครับ โอ้ ตัวใหม่ครับ ตักโกคิ้วป้ายครับ อือหือ ครับ A ครับ เยลูสีครับงั้น B ครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ ดูแล้วมันครับ น่าจะใช้ครับ เดี๋ยวผมค่อยมาปั้นครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ว่าเป็น ไอ ดี ฟรีนะครับ เป็นสายฟรีครับ อ่าครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ สะสมแล้วก็สุ่มแบบเก็บ เก็บตั๋วก้อนทองไว้นะครับ ไปสุ่มแบบพิเศษแบบแบบนี้แบบนี้ได้นะครับ ก็คือ แต่ว่า ไอ ดี ไอ ดี หลักผมเก็บไม่อยู่ครับ พอมีปุ๊บผมกดปั๊บครับ ไม่มีได้ สะสมถึง ห้าหก รอบแบบนี้นะครับ <laughs> คือเห็นไม่ได้ครับ คันมือครับ มันต้องสุ่มครับ อันนี้แต่ว่า ไอ ดี รองคือเราไม่คันมือ เพราะว่าเราไปคันมือ ไอ ดี หลักแล้วครับ โอ้ สีทองมาแล้วครับ จิวแปะธงนะครับ สายผนึกครับตัวนี้ เอ่อ ผมไม่ค่อยได้ใช้สายผนึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหินผมจะใช้แบบโจมตีในหรือว่ากับ ไอ ไอดีรองนี่ผมใช้แบบรักษาครับ รักษาล้วนๆนะครับ เพราะว่า เอาไว้รักษาตัวหลักนะครับ เวลาเข้าตีได้ดิวฮิวแรงๆนะครับ <laughs> โอเค อันนี้หมด เฮ้ย คุยมากครับ หมดยังว่าห้ารอบ จำไม่ได้ครับ น่าจะหมดแล้วครับ อ่า แล้วก็ผมก็มี อะไรอ่ะ อ้าว เนี่ยฮะ หมดแล้วครับ ห้ารอบครับ พอหมดที่กิจกรรมมันก็จะคืนกลับมาครับ สองพันแปด อันนี้รับของรางวัล รางวงรางวัลให้หมดก่อนครับ อ่า เส้นทางจอมยุทธนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำอีกตั้งหลายอันนะฮะ อ่า แล้วก็ผมมีตั๋วนะครับ ที่ผมเก็บสะสมมานะครับ หลังจากทำ quest ทำอะไรเนี่ย มันจะได้ตั๋ว เนี่ยฮะ สิบ ตั๋วสุ่มนะครับ อ่า ห้า ห้ารอบครับ กับตั๋วสุ่มเนี่ยทีละอันนะครับ เก็บไว้นะครับ เป็น เป็นไม้ตายครับ สิบสี่ ครั้งครับ กับ สิบหก ครั้งครับ เดี๋ยวผมจะสุ่ม สิบหก ครั้งก่อนนะครับ สุ่มทีละครั้งนะครับ ดูซิว่าจะมีตัว S มาหรือเปล่านะครับ แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย เอ่อ คำนำหนดเหรอ อืม ไม่รู้ครับ กด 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 มันก็จะสุ่มหมดเลยนะ เดี๋ยวจัดหมดนะครับ วันนี้ จัดหมดอยู่แล้ว กดไปครับ ตัวเทียตัว เอา เอาเอียงโคกครับ อันนี้สายพิษนะครับ ตัวนี้สายพิษก็โอเคอยู่ครับผม ไอ ดี หลักผมใช้อยู่นะครับ ฟึบ ไอตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ อ่า โอ้ ตัว บี เฮ้ย ส้มมาเลยดิ ยงนะครับ ปึ๊บ ไปทำทาน ยงนะครับ อุ้ย กล้วย กล้วยฟู่อ่ะ เออ อันนี้ตัว บี นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เฮ้ย สีส้มมา เฮ้ย ราชครูจักรทอง จัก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 ทองทอง จัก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 ทองทองนะครับ โอ้โหย นี้ก็ผมต้องใช้แน่ครับ อันนี้ใช้ใน ไอ ดี รองนะครับ ฟึบ อะไรเตรียมทาน ฟู้ เอ็งโกนะครับ เอ็งโกไมลินนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้มันนมครับ โอเค โอ้ย ซูซูกิเหรอ คุ คุซุกิ โอ้ เจ็ดนักพรตนะครับ โอ้ อันนี้มาบ่อยจังเลยครับ ไม่ได้ใช้ครับ ฟึบ โอ้ คู่กันครับ หมดแล้วครับ สิบหก ไวเหมือนโกหกครับ โอ้โห สิบหกรอบ กดเพลินๆนะครับ เอ้า กดไปต่อ ห้า ห้าครั้งนะครับ สิบสี่รอบครับ ปึ๊บ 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 อื้อหือ พี่อินซีมาครับ ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ พี่อินซีนะครับ ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ อืม ต้อง ต้องลองมาทดลองดูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทดลองดูว่า ไม่แน่ใจครับ แต่ตัวหลักผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะผมทำบวกเยอะพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวค่อย ค่อยอัดคลิปตัวหลักบ้างนะครับ อันนี้เอาตัวรองไปก่อนครับ เพราะว่าตัวสุ่มผมเก็บไว้เยอะนะครับ <laughs> ตัวหลักผมเก็บไม่อยู่ครับ พอมันมีปุ๊บสุ่มปั๊บ เอ้ย สีทองมาครับ เอส ตัวอะไรวะ โอ้โห สายผนึกนะครับ เอายัง อิงอะนะ อึ้ง อึ้งเยซือใช่ไหม อ่า โอ้ ไม่มีครับ A หมดครับ A ล้วนๆ อันนี้ก็ไม่มี S นะครับ โอ้ย โอ้ B ครับ เป็นกระตับแบบ เอ้ย สีทองมาครับ เฮ้ย ตัวอะไรเว โอ้ ราชครูมาอีกแล้วครับ แน่ สงสัยปาร์ตี้ของเซิร์ฟตัวรองเนี่ยผมได้ใช้ราชครูแน่นอนครับ <laughs> โอ้ย ไม่มีเลยครับ อืม เย่ลู่ฉีเหรอ โอ้ สีม่วงเลยครับ โอ้ รีโมทโชว์ครับ คุณ อะไรวะ คุณ คุณ กงซุนชื่อ โอ้ ชื่อยากจริงๆครับ อันนี้ก็สาย อ่า มังกรหยกนะครับ ก็ดูแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านไม่ถูกครับ <laughs> อ่านไม่ออกครับ เออ โอ้ อ่านไม่ถูกต้องตามกฎกติกาครับ เฮ้ย ตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้ ก๊วยเจ๋งเหรอ ก๊วยเจ๋ง ก๊วยเจ๋ง ก๊วยเจ๋งก็ใช้อยู่นะ เออ ไอ้นี่ก็ใช้มั้ง ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวค่อยดูครับ โอ้ รีโมทโชว์ โอ้โห บีเพียบครับ เอ้ย เอมาตัวเดียว โอ้ เอมาตัวเดียวครับ โอ้ย เหลือครั้งสุดท้ายครับ กดเพลินๆครับ ครั้งสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย โอ้โห คือผมว่ามันก็เกลือนะ มัน มันไม่ได้เอสเยอะเหมือนกับคลิปของชาวบ้านนะครับ <laughs> ของผมก็ยังเกลือเหมือนเดิมครับ ได้นิดหน่อยครับ อันนี้แต้มสะสมผมเก็บไว้ก่อนครับ ผม ผมยังไม่จัดว่าตัวไหนดีครับ อ่า อันนี้ก็เช็คชื่อครับ นี่ครับผมรับ รับมาได้แค่สิบสามวันเองนะครับ อ่า นี่ฮะ สิบสามวัน ยังไม่ถึงวันที่สิบสี่นะครับ ก็คือเล่นมาสิบสามวันก็ได้เท่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคนที่เล่นสายฟรีก็สามารถที่จะเล่นได้ผมว่า แต่ว่าถ้าให้แบบโหดเลยก็คงยากหน่อยนะครับ ก็คือต้องหาปาร์ตี้ของพี่ๆเขาที่เขาโหดๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ไข่ครับ ปึ๊ก โอ้ ได้เป็นตัวครับ ก็ได้ของครับ ได้เป็นตัว อันนี้ ในเกมคอนท่าก็มีครับ เป็นแบบ เอ่อ แนวที่ว่าพอมันสำเร็จปุ๊บมันจะเปิดได้ เอ้ย มีตัวสุ่มอีกอันหนึ่งเหรอ จัดดิครับ อย่ารอครับ จัดดิครับ ทองมะ โอ้โห ม่วงครับ โอ้โห โอ้ย เอครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับตัวนี้ครับ มา หนึ่งตัว ทองหน่อยครับ ชื่นใจ อืม บีบอยครับ ไม่ได้ครับ โอ้ย อันนี้ อ่ะ เรามา อัพครับ อัพ พัฒนาตัวละครนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวซ้ำเนี่ยมันจะอัพเป็นขั้นไปได้ครับ อ่า ตัวนี้ผมเล่นสายพิษอยู่นะครับ ก็พัฒนาไปครับ ฟึบ อ่า บวกหนึ่งครับ บวกสอง อันนี้ก็เป็นบวกสองครับ บวกสาม บวกสี่ครับ อ่า เป็นสี เป็นสีส้มนะครับ แล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ก็อัพไปก่อนครับ คืออัพ อัพไปมันจะมีแบบ อ่า จอมยุทธที่ว่ามัน มันได้อัพเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ คือได้นะครับ ก็ แต่ว่าก็ไม่ ไม่เยอะมากครับ มันต้องแบบไปแบบเลื่อนขั้นเลื่อนอะไรมันนะครับ มันถึงจะได้เยอะ อ่า พี่อินซีครับ โอเค อัพไปครับ จึ๊บ กดไปครับ นี่อันนี้ก็ใช่ครับ กดไปครับ เป็นบวกสองนะครับ ถือผู้กันสายฮิวนะครับ สายรักษา ซื้อสายรักษานะครับ โอเค นี่ฮะ แล้วก็ปึ๊บ อัพไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดนะครับ เมื่อกี้เปิดเป็นได้ตัว เอ มาเยอะนะครับ ซึบพัฒนานะครับกวยฟูปึ๊บ โอเค พัฒนาไปครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสายผนึกหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ สายนอกครับ เป็น เป็น เอ่อ โจมตีนอกนะครับ อันนี้ อ่า ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ หลวงพี่นะครับ หลวงพี่ประคำใหญ่มาก <laughs> หนักคอแย่ครับ ชึบ นะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ก็อัพครับ ริมโชว์ ริมโชว์ก็ไม่ได้ใช้ ชื่อ ปึ๊บ อัพไปครับ นี่ฮะ อัพไปให้หมดนะครับ แล้วก็มาเปิดใช้งานนะครับ มันจะเพิ่ม ค่า status มานิดหน่อยนะครับ โอเค หมดครับ แล้วก็ รับของรางวัลต่างๆ กิจกรรมนะครับ ก็คืออ่านได้ครับว่ามันให้ทำอะไรก็ไปทำตามมันที่มันบอกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูสัก กิจกรรมหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้ครับเขย่าครับ อยู่ตามเวลาก็มันจะได้ได้รับนะครับ โอเค กดไปนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ จอมยุทธนะครับ มันบอกให้ขายของแผงลอยผมก็ไปตั้งนะครับ ตั้งไว้สักอันไอ้ขายไม่ได้ครับ ปึ๊บขายดอกไม้นะเดี๋ยวขายดอกไม้ไป สักดอกนะครับ สักดอกครับ <laughs> เออเนี่ย หนึ่งดอกพอครับ หลายดอกเหนื่อยครับเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ดอกเดียวพอครับเพราะผมเอาไว้ส่งให้กับตัวหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบแต่งงานกับตัวหลักนะครับ เพราะว่าไปแต่งงานกับชาวบ้านเนี่ย ผมผมมีแบบเข็ดนะครับ ตอนที่ว่าเล่นมังกรหยกหนึ่งนะครับ โอ้ อย่างกับคนอื่นครับโดนหลอก นี่ฮะเอ้ยไม่ใช่ผมผมสูงครับผมยุงครับ ผมยุงสิครับ แหมมันให้โพสต์นะครับ อ่ะมันให้โพสต์ยังไงก็ประกาศตามนั้นครับนี่ครับประกาศไปเลยครับ ก็สำเร็จนะครับ ก็รับของรางวัลมานะครับ แล้วก็รับข้างล่างครับนี่ฮะ ตัวแรกครับ นี่ครับ อันนี้ มันบอกว่า เนี่ยให้ทำอะไรก็ ทำตามมันบอกครับ อ่าอันไหนทำไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนครับ ข้ามไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวผมค่อยทำดีกว่า เอ่อช่างมันครับ ช่างมันครับ ช่างมัน อ่า อันนี้ก็ กิจกรรมนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ไม่มีอะไร ก็มันไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปครับปึ๊บ โอเคครับ อันนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมพิเศษผมยังไม่ได้สุ่มใช่ไหม ผมเลยจัดหมดเลยครับ หมดแม็กเลยครับ ไอ้ก้อนทองที่เหลือครับ <laughs> ให้มันรู้ไปครับ เดี๋ยวสุ่มทีละครั้งก่อนครับ ได้มาแค่เจ็ดครั้งนะครับ แหมเสียดายครับ ทองก้อนทองหมดหมดไปก่อนนะครับ นี่ผม สะสมไว้ก่อนก็ดี ไม่ <laughs> น่ากดห้าครั้งหมดเลย เอ้ย ไม่เป็นไรครับ ก็ตามนั้นนะครับ ห้าครั้งที่ได้มาก็สามารถที่จะได้ก้อนทองคืนมานะครับ ก็ถือว่า ก็ได้กลับมานะครับ เลยต้องจำเป็นต้องสุ่มนะครับ แต่ว่ากิจกรรมพิเศษเนี่ย มันก็มีโอกาสเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ <laughs> ผมว่าน่าจะเพิ่มแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหมออกยากออกเย็นเหลือเกินครับ เกมนี้นะครับ โอ้ สุ่มไปก็เหมือนกับสุ่มเกลือมากินนะครับ เดี๋ยวผมขอ ตั้งเวลาไอ้ ใช้เวลาในทำสมาธิแป๊บนะครับ เผื่อดวงมันจะมานะครับ แหมต้องกดกดทีเผลอเนี่ยแบบเผื่อมันจะได้มาสัก สีทองมาสักห้าตัวพร้อมกันนะ <laughs> เออฝันครับฝันตื่นตื่นตื่นครับ มีเรื่องแล้วครับ เออตื่นตื่นตื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ อ่า เอ๊ะทำไงดีว่ากำลังนึกอยู่ว่า จะให้ได้ ทองก้อนมาอีกครับเผื่อจะได้สุ่มให้ครบทั้งสิบครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มตามจำนวนมันมันเนี่ยมันจะได้ ได้ของมาสุ่มได้อีกนะครับ โอ้ย แต่มันทองไม่พอเนี่ยดิ อืม ไม่เป็นไรค่อยรอบหลังครับ เดี๋ยวสะสมใหม่ครับ อ่า สะสมใหม่เอา ไอ้นี้มัน ไอ ดี รองครับ ไม่ ไม่มีปัญหาครับ จื๊บ โอเค เดี๋ยวได้เวลาจะสุ่มละ อืม ไปครับทีละครั้งก่อน โอ้ยสีม่วงมาครับ เอ ตัวเดียวครับ เยลูชีครับ เยลูชี ไปอีกครั้งครับ มันต้องมาบ้างสิครับ สีทองเนี่ย สีทองของอัมพันธ์อืม ม่วงมาเลยครับ กงซุนชื่อ โอ้ไม่ได้ใช้ครับ โอ้ไป สุ่มพิเศษครับ กดไปครับอืม พิเศษอะไรเนี่ย พิเศษอะไรไข่เหรอ อุ้ย พิเศษ บ้านแกสิ ดูสิ มาเอตัวเดียว โอ้ ปลด อันนั้นเลยครับ ปลดความสำเร็จครับ โอ้ พี เอ็น ซี เอ็นโก โอ้ ดูดิครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า เพิ่ม เพิ่มความ เกลือครับผมว่า โอ๊ย บ่นปุ๊บ มาปั๊บครับ ตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้ ตัวใหม่มาครับ ต่อเลยครับ จัดไปต่อครับ โอ้ พี เอ็น ซี มาเยอะจังครับ สงสัยได้ใช้ พี เอ็น ซี แล้วครับเนี่ย ปุ๊บ โอ้โห พี เอ็น ซี มาอีกแล้วครับ โอ้ย ผมว่าไม่ได้เพิ่มครับ มันก็ปกติครับ ดูดิครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย บี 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 ทั้งนั้นครับ มีแต่ เอ ตัวเดียว โอ้ หมดครับ แล้วก็ไป แลก รางวัลที่มันให้ก่อนนะครับ นี่ฮะ สุ่มพิเศษ ผมได้มาแค่เจ็ดครั้ง โอ้ย เก้าครั้ง โอ้ย ไม่พอครับ ทองก้อนไม่พอ ไอ้หยายิงได้อีก ได้อีกครับ แต่ว่าไม่ ไม่พอก็ ไม่รู้ทำยังไงครับ ของฟรีอย่างนี้ครับ ต้องทำใจครับ ก็กดไปเลยครับ ทีเผลอครับ ฟึบ อือหือ ไม่ได้ครับ แหมนึกว่าทีเผลอจะได้ ปลอบใจครับ ว่าเออ มึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกูให้เองครับสีทอง อุ้ย เอาไปก่อนครับ สีม่วงไปแล้วครับ โอ้ย แย่แล้ว ฟึบ อ้าย สีทองมาครับ ตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห กล้วยเจ๋ง ตัวเดียว โอ้ บีเพียบ อือหือ โอ้โห หมดครับ แหม หมดแล้วครับ หมดตูดครับ <laughs> เหลือสามร้อย รอมันกลืนกลับมาก่อนครับ ก็โอเคครับ เห็นไหมฮะ เพิ่มสุ่มพิเศษก็ไม่ใช่ว่ามันจะพิเศษสมชื่อครับ เสียดายจังเลยครับ อีกครั้งเดียวไม่มีเพชร ไม่มีก้อนครับ เออ อัพ อัพตัวครับ อัพตัวก่อน ว่า ทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้แล้วครับ อัพตัวกันครับ ฟึบ กดไปที่จอมยุทธนะครับ อ่า รอมันโหลดครับ จอมยุทธปุ๊บ พัฒนาครับ นี่กล้วยเจ๋งครับ บวก สองไปดีครับ รออะไรครับ อืม เพิ่มมานิดหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมกดนี้ออกก่อน มันเกะกะครับ มันจะกดไม่ได้ครับ ฟึบ อ่า พี่อินซีครับ พี่อินซี โอ้ สีทองบวกหนึ่งแล้วครับ น่าจะได้ใช้พี่อินซีนะครับ เดี๋ยวฮะ ฟึบ แหม เอ็งโก ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ ฟึบ ยงครับ ไม่ได้ใช้ครับ ฟึบ หลวงพี่ครับ หลวงพี่ก็เป็นสีทองนะครับ ฟึบ อืม ไอตัวนี้ก็เป็น ปึ๊บ บวกหนึ่งครับ บวกหนึ่งยังไม่ได้ใช้ครับ มันเป็นสีทองถึงจะใช้ดีครับ เอ้ย ไม่ได้ครับ ก็อัพ อัพไปก่อนครับ อัพเพื่อเพิ่ม status เล็กๆน้อยๆครับ อ่า จะได้ตายแบบ ยากขึ้นนะครับ เพราะผมเป็นพระนะครับ สายพระสายฮิวครับ อ่า ชืบ จืบ จืบ กดฟูนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค อัพตัวต่อไปครับ เอ้ย เมาครับ เมา ฟึบ นี่ บวกสามครับ ฟื้ย ฟึบ อันนี้ครับ เจโรชีเป็น บวกสองครับ อ่า แล้วก็ พอตาเดียวครับ เฮ้ย มีอีกอะ อัพอีกเลยครับ รออะไรครับ บวกสามครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ครับ กงซุนชื่อ ครับ อัพไปต่อครับ นี่ บวกสามไปครับ โอ้ ดอกเตอร์ชานซาเวีย ผู้หญิงครับ อ๋อ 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 ฟึบ ได้แค่นิดหน่อยครับ บวกหนึ่งเองครับ <laughs> แล้วก็ อ่าที่ดูแลครับ คือต้องอัพขั้นนี้ครับ ดูแลแต่ยังไม่อัพครับ เก็บหินไว้ก่อนครับ อัพตัว S ดีกว่าครับ นี่ครับ กดไปให้หมดครับ อัพเลเวลมันครับ ฟึบ ก็จะบวกมานิดหน่อยครับ อ่า โอ้ย อันนี้เกะกะครับ กดไม่โดนครับ ฟึบ อ่า ย้ายที่ครับ ไวหน่อยเดียวเนี่ย เอ้ย ย้ายไปมาครับ ก็อันนี้ค่ายที่ผมใช้นะครับ ค่ายที่ผมใช้ก็จะพยายามใช้ตัว S หมดเลยครับ แต่ตัว A ก็ดีนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็สะสมก้อนทองครับ แล้วก็รอสุ่มแบบกิจกรรมแบบนี้ดีกว่านะครับ บายบายทุกคนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบายครับ จุ๊บจุ๊บ